ครับสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเข้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ธนกฤตทรัพย์รุ่งเรืองเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เดี๋ยว จะพามาดูนะครับหลังจากที่เราเด็ดกะเพราไปเมื่อวาน นะครับ วันนี้ก็จะมาบำรุงดูแลรักษา นะครับ เดี๋ยวให้ปุ๋ย ก็เราไม่ได้ใส่สารเคมีนะครับก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัว ที่เราสั่งมาเตรียมไว้อันนี้นะครับคือปุ๋ยขี้วัว นะครับเราก็จะมาบำรุงให้เขา เร่งให้ดอกให้ใบกับเราให้ใบกับเรานะครับ ก็เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวจะ มาใส่ปุ๋ยกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อนนะครับ ก็จะมาอัปเดตการใส่ปุ๋ยการใส่ บอกง่ายๆครับพี่น้องก็คือว่า ใส่ฝุ่นขี้งัวบ้านเฮานั่นแหละครับเนาะ ก็จะมีเสียง อีสานด้วยเสียงไทยด้วยนะครับอันนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับ ครับพี่น้องไปใส่ปุ๋ย พี่น้องปุ๋ย ก็เป็นขี้วัวนะครับ ขี้วัวธรรมดาของเราจากบ้านเราจากขี้วัวขี้ควายบ้านเราเนี่ยนะครับ พอดีผมเก็บไว้นานแล้ว มันมี เปียกนะครับช่วงเขาฤดูฝน เก็บไว้นานก็เลย ซื้อมา หมดหลายพี่น้องหมดหลาย คือเก่าครับ ครับพี่น้อง พอเขาห้วยแล้วนะครับเดี๋ยวเขาก็จัดระเบียบ นิดๆน้อยๆนะครับเพื่อแทนเขา ครับ วัชพืชที่มีเขาก็ดึงออกด้วยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นการพรวนเนาะ พรวนดิน เพื่อที่จะให้รากของ กะเพรานี่มันเดินได้สะดวก แล้วก็มันก็สิเฮ็ดให้ ผลผลิตเฮาได้ดีพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดให้ทุกคนนะครับ มั่นใจว่ากินผักจากเฮาแล้วสิบ่มีสารเคมีตกค้างนะครับ เพราะว่าเฮาสิใส่เป็นปุ๋ย เขาเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์ครับ ใส่ขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานี่แหละนะครับ ในการบำรุงดูแลรักษา ซึ่งขั้นตอนนี้ก็บ่ยุ่งยากพี่น้อง ส่ำนี้แล้วล่ะครับ ถ้าเป็นการพรวนดินให้กับผักนะครับ ซึ่งผักของเฮาก็สิออกมา พอพรวนไปแล้วก็สิออกมาอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ วันนี้เราก็สิให้น้ำได้เลยนะครับ ง่ายๆครับพี่น้อง ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำไปครับ เดี๋ยวมันก็สิได้ผลผลิตขึ้นมาเอง ครับ จั่งใดก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสั่นนะครับ สิได้ยินเสียงเวลาผมลงคลิปไปนะครับ ก็สิได้เบิ่งครับผม จั่งใดก็ฝากช่องแหน่เด้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม